จะเรียกว่าพัฒนาผมก็คงไม่เห็นด้วยกับคำว่าพัฒนาที่น่าเป็นห่วงที่สุดไม่ใช่สิ่งที่จะก่อสร้างแต่มันเป็นขั้นตอนที่ทำมาเกือบแทบจะเป็นความลับจากประชาชนแล้วมันเป็นโครงการที่ ในฐานะที่ผมอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวะหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่พอจะนึกออกว่าคงจะมีผลกระทบกับคนที่อยู่ตรงนั้นและอีกหลายๆคนริมแม่น้ำผมเองเนี่ยไม่ได้ต่อต้านการ สร้างหรือพัฒนาหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ผมรู้สึกว่าเราอยู่ในในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยซึ่งมันมีทั้งออนไลน์ทั้งวิธีการ survey คนแล้วก็กระจายข้อมูลค่อนข้างง่ายแล้วประหยัดทำไมเรื่องนี้โปร่งใสกว่านี้ไม่ได้แล้วในเมื่อมันเป็นอะไรที่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คืออาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยหรือปากท้องหรืออะไรที่เดือดร้อนผมไม่เข้าใจว่าต้องรีบร้อนรีบทำทำไมไอ้เรื่องประโยชน์ของความดีงามของมันเนี่ยผมให้ผู้ที่เป็นสถาปนิกหรือวิศวะเถียงว่ามันเหมาะสมหรือไม่ผู้คนที่รู้เรื่องสิ่งแวดล้อมคุยว่ามันจะมีผลกระทบอะไรแต่ผมมาเป็นห่วงเรื่องความคิดในเบื้องต้นมากกว่าว่าคิดจะทำใครคิดจะทำใครต้องการให้มันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับใคร ประชาชนที่จะต้องอาศัยอยู่ข้างๆทางเดินกึ่งกำแพงกึ่งลานจอดรถเนี่ยเขาโอเคไหมแล้วมันเป็นวิธีการใช้เงินของประเทศที่ไม่ได้รวยมากเป็นวิธีที่ดีที่สุดเหรอนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการก่อนเรื่องอื่นๆหรือเปล่าผมแค่รู้สึกว่าบางทีมันเหมือนมันมีแรงโน้มถ่วงของมันแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีการเซ็นอนุอนุมัติอะไรต่างๆแต่เราไม่ควรจะต้องยึดติดเราไม่ต้องกลัวตรงนั้นไม่ทำก็ได้ข้อเสียของการไม่สร้างไม่มีเลยนั่นแหละครับเป็นความคิดเห็นของผมผมค่อนข้างหวาดกลัวว่าถ้าเราปล่อยให้โครงการนี้ผ่านไปโดยไม่มีการปรึกษาประชาชนและไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างโปร่งใสเนี่ยในอนาคตโปรเจกต์ต่างๆที่สิ้นเปลืองก็จะกลายเป็นโฮปเวลก็จะกลายเป็นระเบิดภูเขาเพื่อเอาปูนมาไว้กลางเมืองแล้วก็ไม่มีใครใช้และไม่มีใครสนใจผมเชื่อว่าณเวลานี้ คงมีแต่บริษัทปูนกับคนที่อนุมัติงบเท่านั้นนะครับที่พึงพอใจผมไม่ต้องการล้มด้วยซ้ำผมต้องการชะลอเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้หรอกว่าอะไรดีที่สุดสำหรับชาวกรุงเทพอะไรเหมาะสมอะไรควรทำไม่ทำแต่มันไม่เห็นจะต้องรีบมันมีเรื่องที่เดือดร้อนจริงๆที่ต้องรีบจัดการเพราะว่าถ้าไม่จัดการมันจะเป็นปัญหา เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะการเดินทางสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์อะไรอีกหลายอย่างเลยที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตคนได้เห็นเห็นแล้วจำเป็นต้องรีบจัดการผมไม่เข้าใจว่าทางเดินริมแม่น้ำเนี่ยในราคาที่สูงขนาดนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจัดการหรือเปล่านี่เหรอเป็นการใช้งบที่ดีที่สุดผมมีแต่คำถามผมไม่ได้มีคำตอบ คือเราต้องพูดถึงเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องบางเรื่องที่ดีในการบริหารแม่น้ำเนี่ยทุกเช้า ผมก็จะเห็นเรือลำสีเหลืองขับออกมาเก็บขยะ จะมีเรือเก็บผักตบ คือมันมันไม่ใช่ว่าเรื่องของแม่น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบใช้ไม่ได้เลวระยำมีแต่ถุงพลาสติกลอย ผมจำได้มันเคยสกปรกกว่านี้เยอะ แล้วก็ยังมีเต่ายังมีงูยังมีปลายังมีอะไรเยอะแยะ เลยไม่ใช่ว่าแม่น้ำอยู่ในสภาพที่แย่ มันมีแม่น้ำที่สกปรกกว่านี้ในเมืองอื่นๆ เยอะแยะที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือแม้แต่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในจุดเริ่มต้นที่แย่ ผมในฐานะคนที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมก็คืออย่าให้มันแย่กว่านี้ รักษาความสะอาดเพิ่มความสะอาด นั่นแหละเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญเพราะผมได้ได้ความสุขเยอะมากจากการเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่ในแม่น้ำแล้วมันน่าเสียดายที่คลองหลาย ๆ คลองถูกกลบปิด แล้วก็กลายเป็นถนนกลายเป็นอะไร เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเมืองกรุงเทพเคยขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสของตะวันออกทำยังไงให้กลับคืนมาตรงนั้นได้ทำยังไงให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับแม่น้ำแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับจิตใจสำหรับสุขภาพสำหรับอากาศและสิ่งแวดล้อม ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ผมแค่อยากจะรักษาสิ่งที่มีทั้งในเชิงวัฒนธรรมและในเชิงธรรมชาติที่ยังหลงเหลืออยู่มากกว่าอยากจะเห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะผมไม่ใช่นักการเมืองแล้วผมไม่ใช่คนวางแผนผังเมือง